มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบหก เป็นบทบัญญัติเพื่อป้องกันการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม ซึ่งมีที่มาจากการที่เจ้าพนักงานของรัฐได้รับมอบอำนาจจากรัฐให้มีอำนาจในการอนุมัติ อนุญาต การให้สัมปทาน และลงนามในสัญญาต่างๆ รวมถึงอำนาจในการกำกับ ดูแล ควบคุม ตรวจสอบ หรือดำเนินคดี ตำแหน่งของเจ้าพนักงานของรัฐที่ต้องห้ามดำเนินกิจการตามที่กฎหมายกำหนด ประกอบด้วย ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูง และผู้บริหารท้องถิ่น และรวมถึงคู่สมรสด้วย เว้นแต่คู่สมรสนั้นดำเนินกิจการอยู่ก่อนที่เจ้าพนักงานของรัฐจะเข้าดำรงตำแหน่ง คู่สมรสยังรวมถึงผู้ซึ่งอยู่กินกันฉันสามีภริยาโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสตามพฤติการ ดังนี้ หนึ่ง ได้ทำพิธีมงคลสมรสหรือพิธีอื่นใดในทำนองเดียวกัน สอง มีสถานะเป็นสามีภริยากันหรือมีพฤติการเป็นที่รับรู้ของสังคมทั่วไป สาม ได้จดทะเบียนหย่าขาดจากกันแต่ยังมีพฤติการเป็นที่รับรู้ทั่วไปว่ามีสถานะเป็นสามีหรือภริยากัน กิจการที่ต้องห้ามมีดังนี้ หนึ่ง เป็นคู่สัญญาหรือมีส่วนได้ส่วนเสียในสัญญาที่ทำกับหน่วยงานของรัฐที่ตนปฏิบัติหน้าที่ สอง เป็นหุ้นส่วนหรือผู้ถือหุ้นในห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทที่เข้าเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานของรัฐที่ตนปฏิบัติหน้าที่ สาม รับสัมปทานหรือคงถือไว้ซึ่งสัมปทานหรือเข้าเป็นคู่สัญญาอันมีลักษณะเป็นการผูกขาดตัดตอนหรือเป็นหุ้นส่วนหรือผู้ถือหุ้นในห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทที่ดำเนินกิจการดังกล่าว ในฐานะที่เป็นเจ้าพนักงานของรัฐซึ่งมีอำนาจไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมในการกำกับดูแลควบคุมตรวจสอบหรือดำเนินคดี เว้นแต่ถือหุ้นในบริษัทจำกัดหรือบริษัทมหาชนจำกัดไม่เกินร้อยละห้าของจำนวนหุ้นทั้งหมดที่จำหน่ายได้ในบริษัทนั้น หากเจ้าพนักงานของรัฐเป็นหุ้นส่วนหรือผู้ถือหุ้นเกินจำนวนที่กฎหมายกำหนด ต้องดำเนินการไม่ให้มีลักษณะดังกล่าวภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่เข้าดำรงตำแหน่ง สี่ เข้าไปมีส่วนได้เสียในฐานะเป็นกรรมการที่ปรึกษาตัวแทนพนักงานหรือลูกจ้างในธุรกิจของเอกชน ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลควบคุมหรือตรวจสอบของหน่วยงานของรัฐ ที่เจ้าพนักงานของรัฐผู้นั้นสังกัดหรือปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งโดยสภาพของผลประโยชน์ของธุรกิจของเอกชนนั้นอาจขัดหรือแย้งต่อประโยชน์ส่วนรวมหรือประโยชน์ทางราชการ หรือกระทบต่อความมีอิสระในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานของรัฐผู้นั้น การกระทำที่ฝ่าฝืนมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบหก มีโทษทางอาญาจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ หากมีข้อสงสัยหรือข้อหารือทางกฎหมายติดต่อสอบถามได้ที่ สำนักการขัดการแห่งผลประโยชน์สำนักงานปปช โทร ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ หรือสายด่วนปปช หนึ่งสองศูนย์ห้า